สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับแจ็คอีกแล้วนะคะ ในภาษาเยอรมันกับ Jacky ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องประโยคสั้นๆค่ะ หลายคนอาจจะแบบอยากจะใช้ประโยคภาษาเยอรมันนะคะ แล้วคำไหนที่ฉันพอจะพูดได้หรือจับมาง่ายๆเลย แล้วเอามาพูดได้นะคะ วันนี้จะมาเสนอแบบง่ายๆ สั้นๆสำหรับหลายคนนะคะที่กำลังเริ่มพูดนะคะ หรือกำลังฝึกพูดนั่นเองเนาะเราไปดูประโยคที่หนึ่งเลยค่ะ ถ้าสมมุติมีใครมาถามเรานะคะ นี่เธอรู้จักตรงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราอยากจะบอกว่าไม่รู้นะคะ ฉันไม่รู้นะคะ <laughs> เราสามารถบอกได้ว่า keine Ahnung keine Ahnung ประโยคต่อไปค่ะ ประโยคสมมุติว่าเราไปเจอเพื่อนมา แล้วทีนี้เราอยากจะบอกลาเพื่อนนะคะ มีประโยคนึงที่เราใช้ได้ง่าย แล้วก็จำไปใช้ได้เลยนะคะ Wir sehen uns. Wir sehen uns. แล้วเราค่อยเจอกันนะ หรือว่าเรามาเจอกันคราวหน้า ประโยคต่อไปค่ะ สมมุติว่าเราเนี่ยแถวแถวของเราเนี่ยแถวตัวรอบตัวของเราเนี่ยเสียงดังมากเลยค่ะ แล้วเราไม่ได้ยินนะคะ เขาพูดสองสามคำก็ไม่ได้ยิน เราอยากจะบอกว่าอะไรนะคะ เราสามารถพูดได้ว่า Wie bitte? Wie bitte? Wie bitte? <laughs> Wie bitte? แล้วเราเนี่ยสมมติว่ามาเยอรมันครั้งแรกนะคะ แล้วทีนี้ตำรวจตรวจพาสปอร์ตหรือว่าตำรวจตรงที่ตมนะคะเขาอาจจะตรวจพาสปอร์ตเราหรือว่าอะไรยังไง แล้วเขาขอพาสปอร์ตของเรานะคะ แล้วเราสามารถยื่นพาสปอร์ตให้ แล้วก็บอกไปว่า Hier bitte. Hier bitte. นี่ค่ะ นี่ค่ะพาสปอร์ตของฉัน แล้วสมมุติว่าเราเอาปลาร้ามาค่ะ <laughs> ปลาร้ามาจากบ้านนะคะ แล้วทีนี้ปลาร้าอยู่ในกระเป๋าเนาะ เราจะเดินทางกลับมาเยอรมันค่ะ แล้วทีนี้เขาจะเอาปลาร้าสุดแซ่บของเราเนี่ยทิ้งนะคะ แล้วทีนี้เราอยากจะถามเขาว่าอ๋อทำไมอ่ะต้องทิ้งของฉันด้วย Warum นะคะ สั้นๆเลยก็ได้นะคะ Warum เนาะทำไมต้องทิ้งของฉันด้วยอร่อยมากเลยนะนั่นของเด็ดนะคะ Warum สมมุติว่านะคะเรานัดกับเพื่อน แล้วทีนี้เพื่อนไม่มาค่ะ เพื่อนลืมนะคะ เราอยากเพื่อนเนี่ย เพื่อนของเราเนี่ยก็คือขอโทษเรานะคะ เราสามารถตอบกลับคืนค่ะ ได้ว่าไม่เป็นไรหรอกนะ Kein Problem. Kein Problem. หรือเราเนี่ยอยากจะโทรไปหาเขาอีกรอบนึงนะคะ นี่เธอทำไมไม่มาล่ะจ๊ะ ฉันรอเธออยู่นะ เขาอาจจะบอกว่า เฮ้ย Das stimmt ใช่เลย ฉันมีนัดกับเธอนี่ ใช่จริงๆด้วย Das stimmt ถ้าสมมุติว่าเราเดินทางมาเยอรมันแล้วนะคะ <laughs> แล้วทีนี้โดนตรวจทุกอย่างเลยกระเป๋านะคะ อะไรล่ะปลาลงปลาร้าของเรานะคะ <laughs> คือเขาตรวจหมดเลยนะคะ เขาตรวจของเราหมดเลยอะค่ะ แล้วทีนี้เราอยากจะมาเล่าให้เพื่อนฟังนะคะ ฉันยังมีชีวิตอยู่นะเธอ Ich hab überlebt นะคะ Ich habe überlebt ฉันยังมีชีวิตอยู่นะ เขาอาจจะตรวจเราเยอะแต่ว่าเรายังมีชีวิตอยู่ พอมาถึงเยอรมันปุ๊บเห็นท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้าแอบมืดนะคะ แอบมืดเหมือนฝนจะตกเนาะ เราอยากจะบอกว่าอุ๊ย ดูเหมือนว่าฝนจะตกนะ ก็สามารถไปใช้ประโยคนี้ได้เลยค่ะ Es soll regnen Es soll regnen นั่นก็คือวิเหมือนฝนจะตกจังเลยทำไมมันมืดๆอย่างนี้นะคะ เรามาเยอรมันใหม่ๆ มันก็ต้องหนาวอยู่แล้ว เราจะบอกว่าเราหนาว หรือว่าอากาศมันเย็นจังเลยนะคะ Es ist kalt นะคะ ฉันหนาวหรือว่าอากาศหนาวจังเลยนะคะ Es ist kalt โอเค วันนี้ก็ได้ประโยคไปใช้แล้วนะคะนำไปใช้ได้เลยนะคะ ใครที่มาใหม่ๆ เป็นคำสั้นๆ ใช้ในชีวิตประจำวัน เห็นอะไรเราก็พูดไปเนาะ โอเค วันนี้แจ็คก็ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ Tschüss.